กราบสวัสดีครับ ผมลุงทีมงานกระดี่ซิ่งนะครับ วันนี้เรามา test ที่บ่ออะไรนะครับผม
บ่อตกปลาปรีชาฟิชชิ่งคลอง 4หมู่11 หลังวัดตะวันเรืองถัดขนส่งมา
ครับผม อันนี้
ของหลวง
อันนี้ <laughs> โอเคนะครับบ่อวันนี้ก็ปลา
เปิด 24 ชั่วโมง
เปิด 24 ชั่วโมงนะครับคันละ 300 ปลาออกได้หมดนะครับ
ไม่ได้ปลาไม่ให้กลับ
น่ะ
คนได้เยอะต้องแจกกับคนที่ไม่ได้เข้าใจไหมให้เกินเวลา
<laughs> ต้องแจกนะครับ โอเค วันนี้เราจะมา test กันครับ หมูมันซิ่งตกปลาหน้าดินนะครับ นี่นะครับข้างๆพี่เขาก็ได้เยอะนะ แต่เราวันนี้เราขอให้ได้เยอะกว่าพี่เขานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
เซียน
โอเคนะครับ เราก็มาทดลองหมูมันซิ่งนะครับเบ็ดตัวเดียวนะ ข้างล่างนะครับ ไม้แรกนะครับ ผมบอกก่อน นะ
ตอบเลยนะ
หมดยัง เอาเนี่ย เป็นยังไงมีปลาช่อน ไปยัง มาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ไซโลนะ นี่นะครับ โอเคนะครับ เหยื่อปลอมนะ โอเค
นี่นะครับไอช้อนไซโลครับ ตัวแรกครับผม
ครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ตีอีกไม้นึงนะ เมื่อกี้เราก็ได้ปลาช่อนนะครับ ใช้ ปลายางนะ ปลายาง นี่นะครับ หมายเขาก็โอเคนะ สวยมากเลย บรรยากาศแบบว่าพาครอบครัวมาเที่ยวได้นะ ท้องไร่ท้องนานะครับผม ฝากไปด้วยนะครับ นี่เราลงหมูมันซิ่งนะครับสองอันเลย
ตามนะครับ
ฝากกดใช้กดแลกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ดูปลาเลยนะครับ ยี่สกนะครับ ดูได้ไง นะ หมูมันซิ่งนะครับ โอเคครับผม
รถไม่บุกหลัง
นี่นะครับโดนอีกแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ยสวายครับ นี่นะครับ
ที่ตักมาเลย โอ้โหกินเหมือนกัน
ใช้ทุ่นนะครับ
เอาลากมาใกล้ๆ
เนี่ยสีส้มๆนะ โอ้ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
โทษค่ะ
ลงตักครับ ไฟห้า บึก ไอ้ไหว
ไหว
บิ๊กไหว
นี่นะครับกินอะไรนะครับดูนะครับ
หมูนะครับหมูมันซิ่งนะครับ หมูมันซิ่งหมดไปแล้วครับ
โอ้โหมันกินหมดไปเลยวะ นี่นะครับ
สุดยอดนะครับฝากด้วยนะครับหมูมันซิ่ง ทดลองได้ครับ
ใหญ่อยู่
ฝากไว้ด้วยครับ
<coughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่บ่อ
บ่อปรีชาของสี่คลองหลวงนะครับ
ครับวันนี้เรามาเที่ยงนะเราก็เลยกลับประมาณ6 โมงนะครับก็มืดแล้วครับเราได้ปลา
นี่เดี๋ยวดูผลงานเรา
ไปดูผลงานนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ
นี
นี่
่
แล้วก็มีปลาช่อนนะ
งานช่วงเย็น
นี่ครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับไซส์สวยๆเลยนะ ดูดิครับ นี่นะครับปลาช่อน แล้วก็ปลาช่อน2 ตัวนะครับก็นี่ครับ วันนี้ อากาศ ก็ร้อนอยู่นะครับแต่ก็ปลาบ่อเขาโอเคนะครับกินนะครับ บ่อเขาโอเคแล้วนะบ่อลุงเขาโอเคแล้วลุงก็ใจดีนะครับ ลุงใจดีมาก โอเคนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ ไม่เป็น หายยัง โอเคนะครับเราก็ได้ปลาพอสมควรนะ
พอต้มนะ
แต่วันนี้ มีคนมาตกปลานะครับช่วงเย็นนะแต่เขาไม่ได้นะครับแต่เขามาตกกับผมนะ เดี๋ยวผมก็เลยว่าจะเอาปลานี่นะครับ มาดูใกล้ๆผม นี่ครับ2ตัวให้เขานะ นี่นะครับ ปลายี่สกกับปลาช่อนนะ เอาให้เขากินเนาะ นี่ครับลุงครับ
ดีมาก
นี่ครับก็แบ่งปันกันเพราะลุงเขาใจดีครับตกปลาเราต้องใจนะ
ด้วยใจใช่ใช่ ใช่ต้องใจ
ให้เพื่อนกินกันนะ
ถูกต้อง
โอเคนะครับคำไหนไม่สุภาพกราบขอโทษด้วยครับสวัสดีครับ
เปิด 24 ชั่วโมง
บ่อนี้เปิด24 ชั่วโมงนะครับ เพราะลุงเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่เขาโอเคนะแต่กลางคืนถ้าใครจะมาอยู่ก็ใช้กยหน่อย
ไอ้ต้องให้ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่กลับ
นี่นะครับ แต่ผมจะให้เพื่อนเขานะ เขาไม่ได้ทักตัวเลยก็เดี๋ยวให้เขา โอเคครับผม
แบ่ง
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยหนุ่มเว้ย
<laughs> ก็แบ่งกันลุง ลุงมีถุงใหญ่อีกปะ วันนี้เราก็เอาปลาให้ บาสนะ
ขอบคุณมากครับ
ป ลานี่เราก็ได้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าเราก็ให้เพื่อนๆกันนะ เราก็ไม่รู้จักกันหรอกแต่ว่าวันนี้เรามารู้จักกันก็ โอเคนะครับผม
ครับ
นี่นะครับ2ตัวมีปลาช่อนกับปลายี่สกนะน้องเขามาเย็น ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดใช้กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
50, 50 feet up underground. You know I keep my feet on the sound. 50, 50 feet up underground. You know I keep my feet on the sound. I'm around, baby, I'm around. Underground, but you know.